กันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแนะแนะนำด้วยครับ
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าใครต้องการหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์อั๋นได้เลยนะคะ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
งานที่ มันยากเนี้ยค่ะมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
มีงานเข้ามา เยอะมากเลยครับเยอะจนแบบ ผิดแปลกจาก ไตรมาส ที่ผ่านมาแล้วก็จากปีที่ผ่านมาเลยครับ
ธุรกิจก็ก้าวหน้ามาตลอดนะคะยังยังไม่มีเดือนไหนที่สะดุดแม้แต่จะมีสถานการณ์โควิด
งานที่มันยากๆมันก็ง่ายขึ้นงานที่เราไม่คิดว่ามันจะได้มันก็ได้
การงานว่ามันดีขึ้นนะคะ
แต่ก็คือมีเพื่อนที่แบบ เขาเป็นห่วงเรา ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขอเลยอะค่ะตั้งแต่จองนะคะ
อาจารย์อั๋นนะครับผม ได้พยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อาจารย์อั๋นนะคะเป็นของแท้แน่นอน
อาจารย์อั๋นนะคะ
บูชาแล้วได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กับอาจารย์อั๋นครับผม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อาจารย์อั๋นนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแนะแนะนำด้วยครับ
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าใครต้องการหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์อั๋นได้เลยนะคะ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
งานที่ มันยากเนี้ยค่ะมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
มีงานเข้ามา เยอะมากเลยครับเยอะจนแบบ ผิดแปลกจาก ไตรมาส ที่ผ่านมาแล้วก็จากปีที่ผ่านมาเลยครับ
ธุรกิจก็ก้าวหน้ามาตลอดนะคะยังยังไม่มีเดือนไหนที่สะดุด
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่ง
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับพี่อ่ะพี่ออกไปขายของอ่ะขายดีขายดีมากๆเลย
คือดีขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ดีขึ้นช่วยกันทำมาหากินก็คือดีขึ้นทั้งลูกพี่แล้วก็ลูกน้องอะค่ะ
มีรายได้เข้ามาครับรายได้เข้ามาต่อเนื่องเรื่อย
ๆเงินมันก็ คล่องตัวไม่ได้ขัด
งานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้รับบารมี ได้แรงกำลังใจ แล้วก็เหมือนเปิดช่องทางให้เรามีความคิดอะไรดีๆขึ้น
บูชาจากอาจารย์อั๋นของจริงแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
จากอาจารย์อั๋นนะครับ
อาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน
ของคุณอั๋นค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นของอาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ของอาจารย์อั๋นครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับพี่อ่ะพี่ออกไปขายของอ่ะขายดีขายดีมากๆเลย
คือดีขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ดีขึ้นช่วยกันทำมาหากินก็คือดีขึ้นทั้งลูกพี่แล้วก็ลูกน้องอะค่ะ
มีรายได้เข้ามาครับรายได้เข้ามาต่อเนื่องเรื่อย
ๆเงินมันก็ คล่องตัวไม่ได้ขัด
งานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้รับบารมี ได้แรงกำลังใจ แล้วก็เหมือนเปิดช่องทางให้เรามีความคิดอะไรดีๆขึ้น
บูชาจากอาจารย์อั๋นของจริงแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
จากอาจารย์อั๋นนะครับ
อาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน
ของคุณอั๋นค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นของอาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ของอาจารย์อั๋นครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับพี่อ่ะพี่ออกไปขายของอ่ะขายดีขายดีมากๆเลย
คือดีขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ดีขึ้นช่วยกันทำมาหากิน
งานที่
ผ่านมาเลยครับ
ธุรกิจก็ก้าวหน้ามาตลอดนะคะยังยังไม่มีเดือนไหนที่สะดุดแม้แต่จะมีสถานการณ์โควิด
งานที่มันยากๆมันก็ง่ายขึ้นงานที่เราไม่คิดว่ามันจะได้มันก็ได้
การงานว่ามันดีขึ้นนะคะ
แต่ก็คือมีเพื่อนที่แบบ เขาเป็นห่วงเรา ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขอเลยอะค่ะตั้งแต่จองนะคะ
อาจารย์อั๋นนะครับผม ได้พยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อาจารย์อั๋นนะคะเป็นของแท้แน่นอน
อาจารย์อั๋นนะคะ
บูชาแล้วได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กับอาจารย์อั๋นครับผม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อาจารย์อั๋นนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแนะแนะนำด้วยครับ
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าใครต้องการหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์อั๋นได้เลยนะคะ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอย
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับพี่อ่ะพี่ออกไปขายของอ่ะขายดีขายดีมากๆเลย
คือดีขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ดีขึ้นช่วยกันทำมาหากินก็คือดีขึ้นทั้งลูกพี่แล้วก็ลูกน้องอะค่ะ
มีรายได้เข้ามาครับรายได้เข้ามาต่อเนื่องเรื่อย
ๆเงินมันก็ คล่องตัวไม่ได้ขัด
งานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้รับบารมี ได้แรงกำลังใจ แล้วก็เหมือนเปิดช่องทางให้เรามีความคิดอะไรดีๆขึ้น
บูชาจากอาจารย์อั๋นของจริงแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
จากอาจารย์อั๋นนะครับ
อาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน
ของคุณอั๋นค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นของอาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ของอาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋น
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋น
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับพี่อ่ะพี่ออกไปขายของอ่ะขายดีขายดีมากๆเลย
คือดีขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ดีขึ้นช่วยกันทำมาหากินก็คือดีขึ้นทั้งลูกพี่แล้วก็ลูกน้องอะค่ะ
มีรายได้เข้ามาครับรายได้เข้ามาต่อเนื่องเรื่อย
ๆเงินมันก็ คล่องตัวไม่ได้ขัด
งานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้รับบารมี ได้แรงกำลังใจ แล้วก็เหมือนเปิดช่องทางให้เรามีความคิดอะไรดีๆขึ้น
บูชาจากอาจารย์อั๋นของจริงแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
จากอาจารย์อั๋นนะครับ
อาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน
ของคุณอั๋นค่ะ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นของอาจารย์อั๋นค่ะของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ของอาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
งานที่ มันยากเนี้ยค่ะมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
มีงานเข้ามา เยอะมากเลยครับเยอะจนแบบ ผิดแปลกจาก ไตรมาส ที่ผ่านมาแล้วก็จากปีที่ผ่านมาเลยครับ
ธุรกิจก็ก้าวหน้ามาตลอดนะคะยังยังไม่มีเดือนไหนที่สะดุดแม้แต่จะมีสถานการณ์โควิด
งานที่มันยากๆมันก็ง่ายขึ้นงานที่เราไม่คิดว่ามันจะได้มันก็ได้
การงานว่ามันดีขึ้นนะคะ
แต่ก็คือมีเพื่อนที่แบบ เขาเป็นห่วงเรา ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขอเลยอะค่ะตั้งแต่จองนะคะ
อาจารย์อั๋นนะครับผม ได้พยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อาจารย์อั๋นนะคะเป็นของแท้แน่นอน
อาจารย์อั๋นนะคะ
บูชาแล้วได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กับอาจารย์อั๋นครับผม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อาจารย์อั๋นนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแนะแนะนำด้วยครับ
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าใครต้องการหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่ออาจารย์อั๋นได้เลยนะคะ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋น
อาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมากลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้นเดือนนะคะก็ผ่าน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาก ลูกค้าก็เริ่มทยอยซื้อทยอยจับจ่ายกันเยอะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม
ไม่เคยมีลูกค้าที่เข้ามาง่ายขนาดนี้ แล้วก็ รายได้หรือว่าเงินเนี่ยมันก็คือเข้ามามากขึ้นนะคะ
ของอาจารย์อั๋นครับผม
เพจของอาจารย์อั๋นครับ ครับแน่นอนครับ
คุณอั๋นอาจารย์อั๋นค่ะได้ของจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์อั๋นครับ
บูชาจากเพจนี้ได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับวันนี้ก็แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ สี่ห้า ปีถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับสวัสดีครับ
มีออเดอร์เยอะขึ้น ครับผมยอดสั่งจองยอดสั่งสั่ง หมูสะเต๊ะของเราก็มีมากขึ้น ครับทำแทบไม่ทันเลย
ถูก รางวัลลอตเตอรี่ ก็ หลายงวดติดต่อกันครับ
ประกาศผลไปเมื่อ ต้น